สวัสดีค่ะนั่งก็ตามมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะสตาร์กับพี่คนจะมาเล่นเกม
อะไรนะ เกมอะไรนะ บ้านตุ๊กตาชั่วร้าย
บ้านตุ๊กตาชั่วร้าย
เป็นแมป น่ากลัว
ฉันตกอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ my god
อืม ที่นี่คือที่ไหน
บ้าน ตุ๊กตาแห่งชั่วร้ายเหรอ
ไปดูซิมีอะไรบ้าง
ตันตันเต็นตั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 น โซฟา
เก้าอี้
พี่ไม่ไปทางนี้กัน
ตามลูกศรไปใช่ไหม
แม่ค่ะใช่ แม่ค่ะนี้
ไปไหนล่ะลูกนี่ลูกศรมันอยู่นี่
โอเคค่ะแม่ แม่ค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้หนูเห็นตายด้วยหนูเห็นคนตายด้วยพอขึ้นรถยนต์แล้วก็ตาย
เราต้องมาเก็บ ลูกกวาดแคนดี้เหรอ
ใช่ค่ะแม่หนูหนูหนูเห็นคนขึ้นรถแล้วผู้ผู้หญิงอะขึ้นรถแล้วก็ตาย
ทำไมถึงตาย
ไม่รู้มันเป็นมันมันเป็นเออรถถึงชั่วอะไรมั้ง มันเป็นอย่างนี้กัน หนูจะไม่ ชิบเออตา
อ๋อ
รอด้วย
เร็ว
ชิบ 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 รอด้วยชิบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ชิบ ก็หมอ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
แม่ก็ลงไปก่อนสิ โอ้ อะไรเนี่ย แม่นี่คุกกี้อ่ะ
มีเหมือนมันเป็นบ้านขนมหวานเลย
ใช่ว่าขนมหวาน แต่ แต่รูปร่างหน้าตามันจะเป็นไงอ่ะ
มีแต่ขนมหวานๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มันเป็นเบเบเกอรี่เหรอ
ใช่ ว้าว
ตามมา
แม่มายัง
กำลังไป
มาเร็วกระโดดลงมาเลย
กระโดดไปไหนอ่ะ
กระโดดลงมา
เย้
บิว
เกือบ
เกือบไปแล้วแม่มาเร็ว มันตรงนี้
ขนมเป็นรูปหมีเหรอ
อืม แอะ อืมม่วงไง
เจอเจอ เจอ
อะไรสะ
เจอ เจอ
ม่วงไงไอตัวบอส
ใช่ไหม
ฉันฆ่าเจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำจัดได้ง่ายมากเลย
ฉันจะฆ่าเจ๊
กำจัดได้ง่ายมากเลยตัวบอสเนี่ย
อันนี้โอ้ยมาทางนี้ ตัวเองมาทางนี้เร็ว
ทางนี้อะไรแม่ยืนอยู่ตรงนี้แม่ก็สามารถฆ่าได้ทุกคน
โอ้ โอ้
ตาดูนี่
แม่ขาค่ะข้าปล่อยอมยิ้ม
ไม่แม่ไม่ต้องไปหักกับหนูเลยเนี่ยแม่ยืนอยู่ตรงนี้แม่ฆ่าได้แล้วเนี่ย
แม่คะได้แล้วเหรอ
ฆ่าได้แล้วเออยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปตรงนู้น <laughs> ทุกคนฆ่าง่ายมากเลยนะด่านนี้อ่ะ
เอ้ ย
นั่นแหละ
มินิทค่ะยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอเราเชลเลย
อืม
โอ้ยหนูใกล้จะตายแล้ว มันใกล้จะตายแล้ว
ใครจะเออระวัง
มันมาแล้ว ฉันจะฆ่าแก
อ๋อตอนแม่เล่นแม่เขาไม่ได้ปล่อยอะไรให้ใส่แม่เลย
ดูดูโอ้เสีย ฉัน
รีบกดรีบยิงรีบยิงรีบยิง
ฆ่าแก
มัวแต่หมูน่ะ
เอ้ย นี่แก ฆ่าฉันได้
อืมแม่เสียงดังมากเมื่อคืนนอน
โอ้ มันปล่อยลูกอม
ใกล้ยังใกล้ยังของตอนที่แม่เล่นอ่ะมันไม่มีนะสงสัยแบบ
เออ เออ
คนละ user ไง
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็แล้วก็แล้วก็แล้ว ก็
ดูดู
จะจับตัวฉันไปทำไม
อ้าวทำไมหนูโดนจับอ่ะ
ไม่รู้
หนูชนะแล้วไม่ใช่เหรออ๋อมันไม่มันไม่เหมือนกันลูก
ใช่ ฉันจะฆ่าแกด้วยไอ้ไฟ ฉันว่ากับดันเอ้ย ไม่เป็นไรใช่ไหม
ของแม่เขาไม่ได้ทำอะไรแม่เลยนะเนี่ยแม่มาแบบ
อ้าวชนะไปแล้วเอ๊ะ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 
คืออะไร ชนะเหรอ
ใช่
อ้าวแต่แม่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยน้องสตาร์
แม่ขาเหยียบมันเร็ว
เดี๋ยวมาทำไม
มันตายแล้วเหยียบเหยียบ
ไปดูข้างหน้าสิคืออะไร
แม่ขาหนูดูจะบอกว่ากินลูกอมได้ไหม
เดี๋ยว
แต่ถ้าเรากลับบ้านเอากลับบ้านฟรีที่ไหนเรา ไม่ใช่กลับบ้านฟรีสักหน่อยอันนี้จะดีใจเลย
อืม
เอ้า แม่ขานี่มันกลับบ้านฟรีไหม
ไหนเฮ้ยจริงๆด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่มาบ้านเราทำไมรกจังเลยอะ
บ้านเราก็ไม่เออ มาแล้วเราก็จะเจอบ้านเรา
อ่านี่ไงชนะแล้วค่ะทุกค
แม่ขาตั้งแต่เมื่อก่อนเราอยู่ตรงนี้เนาะ
น ใช่แล้วค่ะ
เราอยู่ตรงนี้
แง
นี่
มีรูปแม่เต้นด้วยนี่นี่
หนู ก็มีรูปหนูเต้นด้วย
เย้ โอเคสำหรับด่านนี้เรา
แม่
สามารถพิชิตได้แล้วค่ะทุกค
แม่คะ
น ค่ะ
แม่คะหนูจะบอกว่าตอนตอนที่เราแอบอยู่ในห้องอะเราไม่เห็นห้องเลย
เนี่ยมีห้องนี้ด้วยห้องอะไรห้อง
แม่คะตั้งแต่เมื่อก่อนตั้งแต่เมื่อก่อนเราอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเราก็มาอ้อมมาตรงนี้แล้วเราก็มาตรงนี้ใช่ไหม
รับแขก อืม
แล้วเราก็ไม่ผ่านสักทีสุดท้ายเราก็ชนะ
โอเคค่ะมานี่มานี่เลยโอเคมาสำหรับคลิปนี้น้องสตาร์กับแม่นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เอะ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 เอ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ